สวัสดีค่ะ นี่เป็นเทคนิคมหัศจรรย์ที่คุณจะต้องอยากฟังบ่อยๆ เพราะมันจะช่วยให้คุณได้รับเงินอย่างชัดแจ้ง ความมั่งคั่งดึงดูดเงินสด จากเงินหลักร้อยเป็นหลักหมื่น หลักแสนและหลักล้าน จะเป็นของคุณ จากนี้เราจะพาคุณไปยังเป้าหมายของคุณ ถ้าเป้าหมายของคุณคือคุณต้องการเงิน ในชีวิตของคุณให้มากขึ้น ให้กดปุ่ม subscribe และรับข้อมูลนะคะ อย่าลืมว่ากดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเตือนให้ฟังคลิปนี้ได้ทุกวันค่ะ นี่คือโปรแกรมพิเศษ ที่เราจะได้รวบรวมให้กับคุณไว้ฟัง โดยที่คุณไม่ต้องหลับตา คุณสามารถฟังในขณะขับรถ สามารถฟังในขณะที่คุณอาบน้ำหรือทำอะไรอยู่ก็ตาม หรือฟังในขณะที่คุณนอนหลับ นั่นคือเงินที่จะไล่ตามคุณ ใช้วิดีโอนี้ปลดล็อกในทุกวันกับเทคนิคมหัศจรรย์ในการดึงดูดเงินจำนวนมากอย่างง่ายดาย สิ่งที่คุณต้องเริ่มทำก็คือ เริ่มเชื่อก่อนว่าคุณเองมีสิทธิ์ที่จะมีเงินหลักล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน ได้ตามที่คุณปรารถนา เงินคือพลังงาน และทุกพลังงานมีการสั่นสะเทือน เงินคือการสั่นสะเทือน และคุณกำลังสั่นสะเทือนทุกอย่าง และทุกอย่างมีความถี่ที่ต่างหรือไม่ซ้ำใคร ฉะนั้น เพียงแค่คุณเปลี่ยนการสั่นสะเทือนของคุณเป็นความถี่เดียวกันกับการสั่นสะเทือนของเงิน เท่านี้การเงินก็จะไหลเข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม คุณจะเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองในทันที ดูวิดีโอมหัศจรรย์นี้ทุกวันเพื่อปรับจูนให้เข้ากับเงินที่คุณสมควรจะได้รับ ให้คุณตั้งเป้าหมายไว้ในใจ จำนวนเงินที่คุณต้องการ จำนวนแน่นอนที่คุณต้องการ ดึงดูดเงินจำนวนนั้น และคุณรู้ว่าคุณสมควรได้รับเงินจำนวนมากไหลเข้ามา และสะสมในชีวิตของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ คุณรู้อยู่เสมอว่าคุณสมควรที่จะร่ำรวย เพื่อดึงดูดเงิน ให้มีการเงินเพื่อใช้ชีวิตที่คุณปรารถนา มอบให้คนที่คุณรัก พวกเขาสมควรได้รับตามความปรารถนานั้นเช่นกัน คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในความสั่นสะเทือนของกระแสเงินสด หรืออีกนัยหนึ่งคือ คุณกำลังปลดล็อกห้องนิรภัย และในห้องนิรภัยนี้ เป็นคลังเก็บเงินสดที่ไม่จำกัด ความมั่งคั่ง เงินทอง อัญมณี และเงินทั้งหมดของคุณ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงพลังงานและความสั่นสะเทือน และตอนนี้คุณเองก็อยู่ในแนวเดียวกันกับการสั่นสะเทือนของเงินจำนวนนี้ คุณไม่รู้ว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่ ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน หรือแม้แต่แสนล้าน แต่เมื่อเงินจำนวนนี้ไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ และเมื่อคุณได้รับเงินจำนวนนี้ ให้กลับมาที่วิดีโอนี้ และโพสต์ความสำเร็จของคุณ ให้ผู้อื่นได้เห็น ความสำเร็จ จะก่อให้เกิดความสำเร็จ ยิ่งคุณโพสต์ความสำเร็จ คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้น ในการดึงดูดความมั่งคั่งที่คุณสมควรได้รับ ไม่ว่าจะเงินจำนวนเท่าใด มันไม่สำคัญเลยสำหรับจักรวาล เพราะจักรวาลมีเพียงพอสำหรับความต้องการของคุณเสมอ แต่มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จักรวาลต้องการจากคุณ นั่นคือความเชื่อและสิ่งที่คุณรู้สึกเกี่ยวกับความมีค่าของตัวคุณ ฉันมีค่าคู่ควร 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 ที่จะได้รับเงิน พูดสิ่งนี้ในใจของคุณ ฉันมีค่าคู่ควรกับเงิน และจำนวนเงินที่ฉันต้องการ คุณอาจจะเคยลำบาก คุณอาจจะเคยต้องดิ้นรน คุณอาจจะเคยต้องวิ่งหาเงินตลอดเวลา และนั่นเป็นเพราะผลจากความเชื่อของคุณ คุณอาจจะเคยเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งที่หาได้ยาก สะสมได้ยาก แต่มันไม่ใช่ และคุณเชื่อว่าตอนนี้และด้วยความเชื่อใหม่นี้ คุณปรับตัวให้เข้ากับความสั่นสะเทือนของเงินที่ไหลเข้ามาหาคุณ เข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่คุณปรับแรงสั่นสะเทือนให้เข้ากับเงิน วิดีโอนี้ถูกออกแบบมาเพื่อขจัดความเชื่อที่จำกัดของคุณ ให้คุณจงยอมรับเงินจำนวนมหาศาลที่กำลังจะเข้ากระเป๋าของคุณ เข้าใจและเชื่อว่าหัวใจของคุณมีเงินสดมากพอสำหรับทุกคน คุณสามารถพูดตามได้อย่างไม่จำกัด เงินเข้ารัวๆ ฉันได้รับเงิน ฉันมีเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ฉันได้ส่วนแบ่งของเงินแล้ว เงินหลั่งไหลเข้าบัญชี ทุกวันทุกวัน ความเชื่อใหม่ของฉันเกี่ยวกับวิธีที่ฉันมีค่าควรมั่นใจและสมควรได้รับความสำเร็จ และเงินทำให้ฉันมีพลัง สามารถดึงดูดเงินเข้ามาได้อย่างง่ายดาย และฉันละทิ้งความสงสัย ฉันละทิ้งความสงสัยและความกลัวทั้งหมดของฉัน และตอนนี้ฉันเห็นความสั่นสะเทือนของเงินในฐานะเพื่อนของฉัน ในฐานะคู่หูของฉัน และฉันหลงไหลในการดึงดูดเงิน และการสร้างความมั่งคั่ง ฉันสามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้ทั้งยามหลับและยามตื่น เงินและความมั่งคั่งเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของฉันตั้งแต่เกิด ฉันสามารถดึงดูดเงินจำนวนที่ฉันต้อง ฉันรักการสั่นสะเทือนของเงิน เงินก็รักฉัน คุณสามารถดูวิดีโอนี้บ่อยได้เท่าที่คุณต้องการ และเริ่มดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณ เงินจะเริ่มไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณ เข้ามาอย่างง่ายดายและง่ายดาย สิ่งที่คุณต้องทำก็มีเพียงแค่เลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าคุณเชื่อคุณได้รับสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างไวบเรชันเดียวกันกับจำนวนเงินที่คุณต้องการจะได้รับ ยิ่งคุณยอมรับในสิ่งที่คุณเชื่อ กฎของแรงดึงดูดก็จะยิ่งทำงานให้คุณเพิ่มมากขึ้น และดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ คุณสามารถดูภาพและพูดตามข้อความที่ปรากฏบนภาพได้เลยนะคะ ฉันได้รับเงินอย่างมากมายทุกวัน ฉันได้รับเงินอย่างมากมายทุกวัน ฉันได้รับเงินเร็วทันใจ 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 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน เงินเข้ารัวๆ เงินเข้าทุกวัน เงินเข้ารัวๆ เงินเข้ารัวๆ ตาดู หูฟัง ปากพูด ทำตาม ซ้ำๆ สิ่งที่เปลี่ยนยากที่สุดก็คือความเชื่อ แต่เมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งที่ยากที่สุดได้ มันก็เป็นเรื่องง่ายที่เงินจะเข้ามาหาคุณ อย่าลืมคอมเมนต์ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือแม้แต่ความสำเร็จที่คุณได้รับมา ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าคอมเมนต์ดีๆ ดึงดูดเรื่องดีๆเข้าหาคุณเช่นเดียวกันค่ะ